คุณการเรียนเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าสนุกไหมอยากเรียนรู้สึกว่ามีความสุขไหมที่ได้เรียนแต่ละครั้งอ่ะเดี๋ยวเช็คก่อนว่าจะอังกฤษมันจะพูดได้ไหมอย่างเงี้ยไงรู้สึกเป็นยังไงมาเรียนกับครูโทนี่อ่ะที่ตัดสินใจมาเรียนอ่ะทำไมถึงเลือกครูโทนี่ทั้งที่ครูออนไลน์มีเป็นล้านล้านครูเลย นะครับมีเป็นล้านเลยนะครับเออ เนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่า
ทำไมเลือก
จริงๆแล้วว่าเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจริงๆนะคะแล้วก็
อืม
เรียนคอร์สกับครูฝรั่งก็เคยเรียนมาแล้วตอนสมัยเรียนเรียนมัธยมเรียนอะไรอย่างเงี้ยเรียนมาเยอะมากๆแต่พอมาใช้จริงๆอ่ะยิ่งโตยิ่งอายุเยอะยิ่งสูงอายุยิ่ง
อืม เข้าใจ ครับ
speak ไม่ได้ยิ่งพูดไม่ได้
อืมจะพูดออกก็อายใช่ไหมพูดแล้วมันก็อายรู้อยู่แต่บางครั้งโอ้โหหลากหลายมากเลยเห็นไหม
แต่ว่า grammar ทำข้อสอบ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็คือมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอ่ะเรายิ่งโตเรายิ่งเรียนสูงแต่เรายิ่ง
อืม
speak อังกฤษไม่ได้
จริง
คือแต่ว่าทำข้อสอบได้หมดทำข้อสอบได้หมดก็เขียนหนังสือได้
ใช่
อ่านได้โดยเฉพาะ journal เนี่ยจะเป็นคนที่อ่าน journal ไวมากแล้วต้องแปลออกได้ไวมาก
อ่า โอ้เก่งจัง
แต่พอพูดอ่ะ พูดไม่ได้ เพราะว่าเวลาเขีย
เห็นแล้วยังคุณวาว
น paper เขียนเป็นภาษาอังกฤษหมดนะคะแต่พูดไม่ได้จริงๆอันนี้คือเรื่องจริง
เข้าใจ อ่า อย่าเห็นไหม
พูดไม่ได้เลยก็
อันนี้มันไม่แปลกนะคุณการมันไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นคนละ skill คุณไม่เคย
คราวนี้ก็ อืม
skill ฝึกเอาออกด้วยตัวเองคุณไม่เคยมี skill นี้คุณต้องเรียนมาจากสิ่งง่ายๆแบบครูโทนี่นี่แหละจะทำให้คุณไปได้กว้างโดยเฉพาะคุณมีศัพท์รอไว้อยู่คุณจะดึงพวกนั้นมาใช้สร้างประโยคเป็นคุณต้องสร้างประโยคเป็นนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะพูดทักทายฝรั่งเราจะทำให้ยังไงแบบตีสนิทภายใน5 นาทีอย่างเงี้ยเราต้องตีสนิทฝรั่งถ้าเราเก่งเราจะตีสนิทได้เร็วๆเราต้องนั่นแหละคือ skill ภาษาว่าใครจะตีสนิทเช่นไปเดินช้อปปิ้ง เราอยากมีเพื่อนคุยฝรั่งเนี่ยครูโทนี่แต่ก่อนแค่ hello เนี่ยมันไปแล้วมันไม่ได้อยู่กับเราหรอกครูโทนี่ใช้เวลาอยู่นะหลายปีอยู่พอเดี๋ยวนี้แค่ครูว่าอยากคุยกับคนนี้บางครั้งได้ไปนั่งกินกาแฟด้วยกันคุยกันเป็น2 ชั่วโมงยังไม่จบเลยนะเขาเปลี่ยนแผนทันทีนะฝรั่งขนาดนั้นเลยนะครูโทนี่ตอนเนี้ย แต่ก่อนน่ะไม่ได้เลยเป็นยังไงเนาะฝรั่งเขาคืออัน hello เขาคือยางไปซื้อว่าเขา เออเห็นไหมมองภาพออกไหมมันเป็นอย่างนั้นครูโทนี่เป็นนะครับเป็นจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้ครูโทนี่ ไม่ได้คนเป็นไม่ใช่เป็นคนเก่งอังกฤษไงครูโทนี่เก่งไปทางพวกฟิสิกส์ไปทางคำนวณไม่ได้ชอบเลยภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้าเราไม่สนใจภาษาอังกฤษเราก็สอบเป็นนักเรียนทุนเป็นนักเรียนอะไรไม่ได้อะครับเราก็สอบไม่ได้เราก็จะเป็นจำยอมต้องศึกษามันแล้วก็ได้แบบคุณการก็ได้ grammar ได้ไวยากรณ์ได้แบบนั้นแต่ถ้าได้พูดได้อะไรเราก็ไม่ได้เราไม่ถนัดเหมือนเพื่อนเขาอะเราก็ไม่ถนัดนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วก็
อืม
ความรู้สึกว่าบางครั้งก็อาย บางครั้งก็แอบอิจฉา
มันเป็นจริง
ใช่เป็นจริงๆค่ะเป็นจริงๆจนกระทั่งแบบ
มันเป็นจริงเป็นจริงครูเข้าใจ
ก็พยายามที่จะเอาตัวเองเข้ามาใช่ค่ะเอาตัวเองเข้ามาให้ได้เข้ามาที่พูดให้ได้แล้วก็
เพราะครูผ่านมาแล้ว ใช่
search ทาง YouTube เนี่ยค่ะหาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยพยายามที่จะหาที่เรียนที่เรียนที่เรียนหาก็มีเยอะแยะมากมายเลย
อืม
ที่เราเจอจากทางมือถือที่เราหาท่องเว็บกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
อ่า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 
มาทั้งเบรกอีก เบรกอิงไอ้นู่นนี่นั่นครูนั่นครูนี่เต็ม
อ่า baking อืม
ใช่ค่ะแต่ว่า
อิง baking อืม
พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ normal อ่ะเราก็เคยเจอมาแล้วแบบเนี้ยแต่สุดท้ายเราก็พูดไม่ได้อ่ะ
มันเป็นวิธีการสอนแบบที่เราเจอมาแล้วแล้วเลยมามองกลับคุณการว่าเราจะไปพูดได้ยังไงเมื่อเรียนก็เรียนวิธีเดิมๆมันจะไปพูดได้ยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ทีเนี้ย ใช่ค่ะใช่
คุณการแล้ววิธีการอธิบายมันทำไมไม่มาแบบว่าเริ่มใหม่ให้เราแบบให้เราเข้าใจด้วยสมองของเราแล้วให้เรามีเวลาไปชั่วโมงฝึกด้วยตัวเองแล้วพูดออกมามันต้องอย่างนี้นะครับมันถึงจะได้ภาษาอังกฤษ
ใช่ ใช่ค่ะแต่คราวนี้พอมาเจอครูโทนี่
นี่
อ่พอมาเจอครูโทนี่เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันคลิกแล้วก็ได้เห็นลูกศิษย์ครูโทนี่ที่คุยกันน่ะแล้วก็เห็นจากลูกศิษย์ครูโทนี่อะบางท่านมาจากศูนย์จริงๆค่ะมาจากศูนย์แต่เอ๊ะพอมาจากศูนย์แล้วเขาทำได้อ่ะเขาทำได้แต่ในขณะที่เราไม่ได้มาจากศูนย์แต่ทำไมเรายังพูดไม่ได้อ่ะเราก็พูดไม่ได้
เออใช่ ศูนย์จริงๆเออ <laughs> ดีมากดีมาก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าสิ่งที่คุณการนี่คือคนไทยเป็นแบบนี้ทั้งนั้นแหละครับมันไม่ได้แปลกหรอกคุณการเป็นอย่างนี้หมดครูโทนี่ก็เป็นมาก่อนเป็นมาก่อนจนแบบว่าชีวิตเราจะตายด้วยการที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เหรอเนี่ยจะเข้ามา40-50แล้วเราขอเถอะนะอะไรอย่างเงี้ยครูโทนี่ก็หา way มาครูโทนี่ก็ไปเรียนกับฝรั่งประเทศนั้นประเทศนี้อ้าวก็แค่นั้นก็ไปต่อไม่ได้ก็เหมือนรู้นะแต่ว่าพอมาพูดตัวเองมันไม่ได้ครูจะไปเริ่มตรงไหนวะ ครูโทนี่เลยมาสร้างหลักสูตรด้วยตัวเองว่าเอาสมองคนไทยโครงสร้างภาษาไทยฝรั่งเขาไม่รู้หรอกว่าภาษาไทยจะเชื่อมไปภาษาอังกฤษไปแบบไหนตรงนี้ต่างหากที่ครูโทนี่จะต้องมาจัดหลักสูตรนี่แหละมันถึงเกิดหลักสูตรครูโทนี่ขึ้นมาเข้าใจไหมครับเหมือนการแปลครูโทนี่จะไม่ได้แปลเหมือนเขานะฉันมีเยอะนะหมาไม่ใช่ฉันมีหมาเยอะไม่ได้ถ้างั้นภาษาอังกฤษจะหลงทางหมด
ใช่
I have many dogs ต้องตดด้วยนะมันเยอะมันเกินสองแล้วล่ะอย่างเงี้ยอันนี้มันจะติดหนังหัวครูโทนี่ติดไม่ใช่หนังหัวหนังหัวมันจะไม่ติด มันจะติดหัวครูโทนี่ไปเลยเข้าใจไหมครับมันจะติด หัวครูโทนี่ไปหมดเลยแล้วครูโทนี่จะไม่แปลแบบนั้นครูจะฉีกแนวไปเยอะอยู่หลายอย่างมันฉีกอยู่นะครับมันต้องฉีก ถ้าไม่ฉีกเพราะฉะนั้นเราจะเข้าไม่ถึงภาษาอังกฤษเพราะว่าการเข้ามันต้องเอาสมองคนไทยไปล่อภาษาอังกฤษ ไปล่อให้เราเข้าไปหามันได้ไม่ใช่ว่าเราเอาวิธีการของฝรั่งทั้งหมดมาทำ มันใช่อยู่คนที่เขามีความถนัดคนที่เขามันน้อยไงบางครั้งคนที่เขามีชั่วโมงการฝึกเยอะเขาใจเขาเกินร้อยที่จะฝึกภาษาอังกฤษโอเคมันได้เขาไปอยู่ต่างประเทศอย่างนี้เขาได้อย่างเงี้ย แต่เราล่ะเราไม่ได้เราเป็นคนไทย100%จบโรงเรียนวัดมาจะทำยังไงเนี่ยเข้าใจไหมครับในมุมมองครูเทียบให้ดู แต่ภาษาอังกฤษก็ท่องมาถูกผิดช่างหัวมันแต่พอเห็นอยู่เห็นก็รู้ว่าแปลว่าหมาอ่านผิดถูก dog ก็ไม่ dog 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 cat cat ฝรั่งก็ไม่รู้เรื่องนะพูด dog กับ cat ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ
ของครูโทนี่จะมี skill อยู่อย่างหนึ่งที่
ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้มาก่อนในเรื่องของการแบ่งจังหวะ
อืม
แบ่งจังหวะของการพูดนะคะแต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยแบ่งเป็นแต่พอมาเห็นเทคนิคของครูโทนี่ที่แบ่งจังหวะมันเลยทำให้เราสามารถนึกคำที่จะพูดต่อไปได้เพราะเราแบ่งจังหวะ
ใช่ ใช่เราต้องแบ่งจังหวะเผื่อสมองให้ไม่ได้คิดด้วยมันไม่ใช่ว่าพูดเหมือนเราอ่านบทอาขยานให้นักเรียนฟังอย่างเงี้ยไม่ได้เราอ่านบทอาขยานไม่ได้นะเหมือนเราอ่านหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่นักข่าวไงครับเราไม่ใช่นักข่าวที่นักข่าวเขาต้องเตรียมมาตั้งหลายรอบอย่างเงี้ยไม่ใช่ไงการสื่อสารค่อยๆแบ่งจังหวะค่อยๆคิดค่อยๆพูดไปอย่างเงี้ยครับ เราค่อยๆพูดไปนะครับ ภาษาอังกฤษมันจะสนุกมากถ้าเราไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราจะบอกเลยว่าโอ้โหภาษาอังกฤษเนี่ยมันทำให้เรามีชีวิตจริงๆว่ะ มันให้คุณค่าเราจริงๆมันให้เพื่อนให้อะไรเรามากเลย มันให้การทำงานเราดีมากๆเลยนะครับทำให้การทำงานสอนไปด้วยพูดอังกฤษไปด้วยโอ้โหมันเท่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีหมดทุก moment เลยครูโทนี่บอกเลยเหมือนครูโทนี่สอนคณิตนี่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ค่ะก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากเจอเพื่อนๆ ที่มาฝึกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นลูกศิษย์ครูโทนี่ที่แบบพยายามที่จะพูดภาษาอังกฤษก็เออเห็นตรงจุดเนี้ยเราจะได้มีเพื่อนที่ฝึกไปพร้อมๆกันไปด้วยกัน
อืม ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องเลย คือเรียนอย่างนี้แหละ แล้วก็เรามีวิดีโอทบทวนเราไปทบทวนแล้วก็เอาศัพท์ที่เราพอรู้มาเติมอะครับ เหมือนกับว่าการครูจัดหลักสูตรแบบนี้ถือว่าโอเคไหมสำหรับคุณการหลักสูตรที่ครูเรียงเม็ดดุมแบบเนี้ยโอเคไหมหลักสูตรของครูตัวนี้
โอเคเลยค่ะจึงสมัครมาเรียนแล้วก็ที่สำคัญอ่ะไปเล่าให้อาจารย์ที่คณะฟังด้วยค่ะว่า
อืม
ตอนนี้เออพุธพฤหัสศุกร์เนี่ย1 ทุ่มเนี่ยอย่าห้ามโทรมานะเพราะว่ามี
<laughs>
<laughs> ติดภารกิจเรียนภาษาอังกฤษกับครูโทนี่ตอนแรก
อ่า
อาจารย์ที่คณะเขาก็ถามว่าครูโทนี่นี่อยู่มาจากประเทศอะไรเหรอบอกไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะครูอยู่ในเมืองไทยเป็นครูไทยค่ะอยู่ภาคอีสานเนี่ย
ใช่ อืม
ครูโทนี่มาจากประเทศอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือครูโทนี่เนี่ยบางคนเข้าใจว่าเรียนภาษาอังกฤษจะเริ่มต้นที่ฝรั่งก่อนที่จริงมันไม่ถูกนะครับเรียนภาษาอังกฤษเริ่มต้นกับครูไทยที่เข้าใจคนไทยก่อนแล้วค่อยจะเราค่อยไปหาฝรั่งมันต้องไปอย่างเนี้ยครับมันต้องไปแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
นะครับมันต้องเริ่มอย่างเงี้ยครูบอกเลย นะครับแต่ว่าก็มันก็ไม่เสมอไปหรอกมันต้องเป็นครูที่เขาแก้ปัญหาได้อะเขาต้องเคยเจอกับตัวเขาเองมาก่อน มันถึงจะมาแบบสร้างหลักสูตรให้พวกเราได้ ไม่ใช่จะมาอ่านตำราหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามสอนยังไงมันก็เป็นแบบเดิมอะครับมันก็พูดไม่ได้อยู่ดี มันพูดไม่ได้ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเคยไปลงเรียนคอร์สเป็นแสนนะคะเคยมีมาแล้วเพราะ
อืม ฟาน ดูสิ
ตรงนั้นต้องการ IELTS ค่ะเพื่อที่จะไปเรียน
อืม เรียนต่อด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยสอบทุน
ก็เลยไปเรียน ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าถามว่าสอบได้
อืม
IELTS ไหมได้ค่ะได้ IELTS ระดับที่สามารถไปเรียนต่อด็อกเตอร์ได้
อืม บาน
ว่า speak ได้อีกไหมก็ speak ไม่ได้อยู่ดีค่ะแต่พอไปทำข้อสอบอ่ะมันทำได้แล้วจะมีอยู่ part หนึ่ง
ใช่
part speak เนี่ยก็คือแบบจำไปอ่ะบังเอิญจำ word จำ
จำโดน
ใช่ค่ะจำ paragraph ไปพูดแล้วมันโดนแค่นั้นเองค่ะ
มันตรง อืมอืม
IELTS มันเลยขึ้นมาทำให้สามารถไปเรียนต่อ่ได้
ใช อืม
แต่ในขณะที่เรียนแล้วขณะเรียนแล้วจบแล้วยังพูดไม่ได้อีกไม่รู้มันเกิดอะไรเกิดขึ้น
อืม อ่า มันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก เรายังไม่ได้ใช้มัน เรายังไม่ใช้เราต้องใช้ด้วยตัวเอง
อืม
เราต้องพูด เราเห็นอะไร เราต้องใช้เอง เห็นโทรศัพท์ เราต้องพูดว่ามันเป็นยังไง เราต้องพูดได้นะครับ กินส้มตำเราก็ต้องพูดได้ว่าเรากินส้มตำตอนนี้เขาใส่พริกแดงเยอะไป เราไม่ชอบ มันต้องพริกเขียวมากกว่าแดง เราต้องฝึกพูดออกไปด้วยตัวเองโดยที่เราต้องสร้างบริบทเองเลยนะ เออ เราต้องสร้างตัวเอง แล้วมันพริกเยอะมากกว่าเส้นเลย เส้นมะละกอจะพูดเป็นไหมล่ะบัดจะว่ายังไง มันก็ไม่ชอบอะแบบเนี้ย มันเท่ากับตำพริกให้เรากินนี่หว่า <laughs> Chili salad is not papaya salad อย่างเงี้ยคุณจะพูดไหม Yeah, there are ต้องแปลว่ามีไม่ใช่ I have. There are a lot of a green chili more than red chili. I don't like it, but John yeah, is his favorite menu อะไรอย่างเงี้ยดูสิครูก็พูดใหม่สดหมดเลยนะพวกเนี้ยไอเดียนี้ก็เพิ่งออกเมื่อกี้ เข้าใจไหมครับ ไม่เคยสอนใคร <laughs> ต้องไอเดียอัตโนมัติทุกรุ่นครูต้อง ออกครูจะได้ train ตัวเองด้วยไงครูต้องได้ train ตัวเองด้วย ต้องเข้าใจ ไม่ใช่ว่าเคยสอนกลุ่มไหนแบบบล็อกเดียวกันก็หนึ่งสองสามไม่ใช่ แต่ครูมีหลักมันมีขายกันอยู่ในหัวมันมีนะครับ มันต้องไปอย่างนั้น แล้วห้ามมีสคริปต์สอนลูกศิษย์ห้ามมีสคริปต์เราต้องรู้เลยว่าจะสอนอะไรเขาวันนี้ เราจะประมาณไหนประมาณไหน เราไล่แล้วค่อยๆคิดพัฒนาตัวเองไปเลย นี่จะทำให้เราเก่งนะครับทำให้เราเก่ง นะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้น
ดูท่าทางแล้วเหมือนกับคุณรัฐกับคุณวาวน่าจริงๆน่าจะพูดได้มากกว่าตัวเองอีกนะคะเนี่ย <laughs> หรือ
ก็เป็นไปได้ skill การพูดก็เป็นไปได้เพราะเขาเริ่มจากจุดที่น้อยๆแต่ว่ามันเป็นจุดที่เอาค่อยๆเรียนไปด้วยกันแต่ถ้าคุณการก็จะได้เหมือนกัน
หรือแล้วคุณ วาวใช่
แต่ถ้าคุณการเริ่มจากแบบว่าปลดปล่อยว่าเอาให้ถือว่าเราไม่รู้อะไรมาแหละ เราค่อยๆไปตามหลักสูตรโคโนี่ดูซิพอเราเก่งขึ้นเราค่อยดึงศัพท์ที่เรารู้อะไรมาเติมอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยว่ากันตรงนั้นนะครับ มันเป็นสุดๆเลยวันเนี้ย วันนี้ถือว่า ครูได้เล่ากันรู้ได้เล่ากันได้ถามกันก็เห็นเลย เข้าใจคุณการนะ คุณการไม่ใช่อะไรแปลกเลยนะคุณการ มันเป็นครูโทนี่เป็นแบบคุณมาแล้ว เป็นแบบนั้นนะครับ เป็นลูกศิษย์ครูหลายคนบางครั้งเก่งมาก สอบ TOEIC ได้คะแนนเยอะมาก IELTS ได้เยอะมาก แต่ว่าพูดก็พูดไม่ได้อะครับ พูดไม่ได้ เยอะอยู่นะครับนะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าคุณจะมาแบบไหนก็ถือว่ามาเริ่มต้นในจุดเดียวกันก็แล้วกันนะครับ ถือว่ามานับหนึ่งใหม่หมดเลยเพื่อที่จะสื่อสารแค่นั้นแหละ เพื่อที่จะสื่อสารนะ อีกสักหน่อยก็คล่องเลยนะครับ อีกสักหน่อยก็คล่องแล้วก็อยู่ฟังมัน ฟังมันเหมือนครูโทนี่ฟังครูโทนี่ยิ่งไม่เกี่ยวกับการพูดอังกฤษเลยครูโทนี่ยังเอามาได้เห็นไหมในช่วงแค่ช่วงโควิดว่างๆที่เขา ล็อกดาวน์อ่ะครูโทนี่เอาหนักเลยเอาหนักแล้วก็หาวิธีหาแก่นมัน จนสุดท้ายสื่อสารกับฝรั่งเอามาจากประเทศไหนก็มา จะหาวิธีพูดจนได้ล่ะ <laughs> ก็ว่าไปอย่างเงี้ยให้สนุกให้ได้อย่างเงี้ย มันก็ไปได้อะครับ มันก็ยิ่งสนุกอะครับ นะเอาโอเค ขอบคุณมากวันนี้ ถือว่าเราได้แชร์ประสบการณ์กันแบบ ให้คนไทยได้เห็นมิติปัญหาคนไทยจริง ๆ ว่ามันไม่ใช่เป็นการอะไรที่เขาเรียกว่ามันเป็นความจริง เราพยายามเราต้องยอมรับมันแล้วก็แก้ปัญหามันนะครับ เราอย่าหมักมันไว้นะครับ เราอย่าหมักมันไว้ เราต้องแก้นะครับ เราต้องแก้ เดี๋ยวทุกอย่างทุกคนก็สามารถปลดล็อกได้ unlock ได้ Everyone can unlock to speak English so fluent one day. Don't worry anything ไม่ต้องกังวลอะไร Only เขาเรียกว่า practice and practice make you perfect มันจะทำให้คุณ perfect for sure แน่นอน Don't worry anything, don't nervous, don't only practice ให้มันเป็น in your certain schedule every day by day, consistency, continuing อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็ไม่ได้เราก็พูดไม่ได้ถึงเราจะได้ศัพท์เรารู้หมด แต่เราก็ดึงมาใส่ไม่ได้นะคุณการนะคุณการเข้าใจใช่ไหมมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นะอ้าวเดี๋ยวเราฝึกไปตามที่ครูบอกแหละ เดี๋ยววันหนึ่งก็สนุกทุกคนแหละนะอ่ะเจอกัน See you next week เนาะสัปดาห์หน้า on Wednesday in the same time เวลาเดิม Bye for now, take care, good night. โอเค
Thank you.
สวัสดีครับ
Thank you. Take care.
Yeah.